คดีพลิก โชคโพสต์ชี้แจงเรื่องทั้งหมด หลังนัทโพสต์เดือด เป็นกระแสร้อนสนั่นโซเชียลอีกครั้งกับเรื่องราวของโชครถแห่และนัทจุฑารัตน์เมื่อสาวนัทได้โพสต์เฟซบุ๊กโดยบอกว่า กูเคยคิดนะว่ากูจะเปลี่ยนมึงได้ จะทำให้มึงเป็นคนที่ดีขึ้นได้ ถามว่ายังรักไหมตอบเต็มปากเลยว่ารัก พยายามเข้าใจทุกอย่างที่เกิดขึ้น ด้วยอายุด้วยความดื้อ ด้วยสิ่งแวดล้อม ให้โอกาสเป็นพ่อที่ดี เพื่อรอดูมึงในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม แต่วันนี้มึงพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า สันดานมันเปลี่ยนกันไม่ได้จริงๆ กูโง่เองไม่โทษใคร และล่าสุดหนุ่มโชคได้โพสต์เฟซบุ๊กโชคมงคล โดยบอกว่าสำหรับเรื่องที่นัทโพสต์วันนี้ผมขอตอบแค่โพสต์นี้แล้วจะโพสต์อะไรอีกแล้ว เรื่องของเรื่อง ผมขับรถไปรับน้องชายที่คลองหลวง ขากลับมันผ่านฟิวเจอร์ ผมขึ้นสะพานผิดเลยไปทางปทุม ต้องกลับรถใต้สะพาน ตลาด 200 ปี ผมขับผ่านปกติไม่ได้จอดหรือแวะทางไหนเลย แต่นัทเขาเช็ค GPS ผมตลอด ก็เลยโทรมาด่าผมว่ามึงผ่านทางนั้นหาจุดๆๆมึงหรอ ผมอธิบายแล้วก็ขอโทษไปแล้วก็ไม่จบ ด่าไม่เลิก ถ้าผมมีชู้หรือนอกใจไปมีคนอื่น ผมจะไม่พูดสักคำเลย เรื่องทั้งหมดมีอยู่แค่นี้ครับ แล้วแต่ทุกคนจะพิจารณา ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ